กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซองชะนีป่าเนาะบรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยเนาะมื้อนี้เฮาหากันสิได้ถ่ายคลิป เพราะว่าโอ้ย มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายเมนู ลาบซี้น เพราะว่าซื้อซี้นอยู่สองร้อยห้าสิบแม่น้องอเนยเป็นคนซื้อเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ลงดำไห้ดำนาอยู่แหละ อยู่ให้นาเพิ่นแหละเพิ่นให้ชะนีมาเฮ็ดลาบซี้น ชะนีก็สิเฮ็ดลาบซี้นขมๆ ไปฝากเพิ่นเนาะ นี่เฮาก็สิซอยกันเลยจ้า อ้าวเฮามาลุยกันเลยเนาะอันนี้ซี้นอัน สองร้อยห้าสิบ นี่ก็สิมีในหม้อในกะเล็กหน่อยนะท่านผู้ชมในหม้อกะสิมี คะน้า
ลุง ไปลุงเอ้ย
กะสิมีเพียเล็กหน่อยอันนี้คือว่าเฮาซอยนี่เฮาก็เอาหัวข่าใส่น้ำเนาะ อันนี้ตับก็บ่ได้หลายดอก ตับก็เล็กหน่อยเนาะ เฮาสิลาบซี้นลงไปให้สู่ แม่ใหญ่จื้นกับพ่อใหญ่จ่อยกินเนาะตอนนี้เพิ่นอยู่หน้ากับอันร้านเสือน้อยแม่ใหญ่จื้นก็ลงไปอันเอาอันเสือน้อยอยู่หน้าพุ่นแหละ เฮาก็ซอยลงไปสู่เพิ่นกินเลยเนาะ สนี่สิเฮ็ด ลาบสกเหล็ก สกเหล็กใส่เพียคมๆ
นี่วะ
สำสิแซ่บเพราะว่าทั้งอัน พอน้องอเนยเพิ่นก็ซื้อเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น แปลว่าเขาเจ้าขาสดๆเลยนี่ท่านผู้ชม
ได้แล้ว
ขาสดๆเลย
ไปทางได้
เสร็จเพียคมๆให้เพิ่นกิน
แหละ ไปเลย ไปเลย
เฮาก็สิใส่แบบคันคันใส่เลือดก็ใส่เล็กน้อย
อยู่
มีดค่ะ นี่ เสียงอันเสียงเพลงก็สิดังเข้ามาในเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า และทั้งเทิงบ้านใกล้เคียงเพิ่นเปิดเปิดเพลงเนาะเพิ่นสิมักเปิดคุมื้อคุมื้อดอก เสียงก็เข้าไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆรบกวนเนาะ น้องอเนยเป็นยังลูก
ดึง ดึ
ตอนนี้กำลังหั่นอยู่เนาะ
ไปไป
หั่นใส่หม้อ
ไปเลย
สิ้นกะสมสองร้อยห้าสิบอยู่เพราะว่า มื้อนี้อิหยังกะแพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อิหยังกะแพง คือว่าสำนีก็หลายเติบกัน
ลง ลง
สินี่นะบ่ได้ลงดำนาซอยเพิ่นดอก
ดูดู
เพราะว่าแม่ใหญ่จื้น
ดีดีไอทีดี
กับพ่อใหญ่จอยแล้วก็น้องๆเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องลงเพิ่นน่ะพังเบิ่ง พังเบิ่งอาการก่อน ให้กินยา <coughs> ให้กินยาแล้วก็พังเบิ่งก่อน นี่ก็พอซอย ซอยหยังเพิ่นได้ทีนี้ก็ซอยเนาะคือว่า ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทีนี้ก็ซอยเพิ่น เอาซอยได้แต่เวียกเบาเพราะว่า พังเบิ่งก่อนกะสิคล้ายๆแหละได้คือว่าบ่ได้ค่อยบ่ได้ค่อยเจ็บ คันบ่ต้องก็บ่เจ็บ
อุ้ยอุ้ยจะมา จะมาเลย เราทำได้ได้ เราทำได้
คล้ายๆแล้ว
อย่า
แจ้งอาการให้ทราบเนาะ
กินแต่เล่นกินแต่เล่น
อาการของสนีสนีก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่คอยแบบให้กำลังใจ มีดเท่าคือบ่ขาวแท้ โอ้น้องแกมบูมก็สิเสียงดังหน่อยจังหน่อย เป็นข้างล่าง
อยากไปเรียนเออบุญ
ผลิตบ่ บูมเอ้ยมาลัดเอาน้องหน่อยบูม น้องอยากผลิตน้ำนี่
ฮะ แม่ชีนาไม่กินไม่จะมา
แล้วอย่าเสียงดังนะลูก อย่าย่างผ่านกล้องป้าเด้อ
อืม เขาอยากไป
<coughs> เมื่อในแดดก็มีแต่โบดโบด แดดดีอยู่บูมมานั่งในบูม อะอยากไปลูกละ
บุ้ม
อยู่น้องเอาเนยไว้ ลงไปกับไปไปหายสอเพิ่น สอเพิ่นดำนา
ไปลุง
บูมมาน้องเนี่ยบูม อ้าวอันนั้นเป็นอย่างเนาะ
บอกน้ำเหม่งบอก เหม่งบอก นาทีออกน้ำเหม่งตัวเอง เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เลย ถ่ายไปแล้วมันมันมืดนะ
ลุงเอ้ย
อืม แต่ก็อยาก เสียงเขาว่า จักสิซอยอะไร ที่แรกนะเอามาหาร้อย หาร้อยแล้วเอื้อยข้างๆเอื้อยข้างๆนี่เพิ่นก็อยากได้นำ ก็เลยมาแบ่งเอา เอาคนละสองร้อยห้าสิบบอกหรืออะไร น้องไอคิวกับซิมีแต่หายในจักหน่อยเพราะว่า เพิ่นบ่สำบาย คอเป็นคอนิดาน แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้กินของหวานดอกอาจสิเป็นแบบว่า อากาศเปลี่ยนหรือแนวใดเนาะเมื่อก่อนก็ยังฝนตกอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีลม ลมพัดวีวีคือยามแล้ง เลยทำให้เพิ่นบ่สำบาย สนี่ใกล้สิซอยแล้วแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิแบบใส่ข้าวคั่วหัวหอมในบัดนี้ ชม เฮาก็ซอยตอนมันบาง อ๋อมันจังสิเข้ากับเนื้อกับหนังมัน เป็นนัวข้าวคั่วจังสิได้ลงไปจัง ถามว่าสนี่กินดิบบ่ กินท่านผู้ชมคันคันเนื้อแบบนี้เนื้องามๆแบบนี้สนี่กินเด้อ กินดิบ เฮ้ยของหมักอะไร บูมไปเก็บผักกันกองมาแน่บูมเอ้ย เอาลงไปส่งพ่อใหญ่ ตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดเมนูลาบเลยเนาะบัดนี้เนาะสิมาปรุงเครื่องหรือว่าสิมาใส่เพียใส่นั่นใส่นี่เลยเฮาสิซิมเบิ่งเพียก็ได้ว่าเพียคมบ่คม อืมคมเพียนี่คม เฮาสิใส่บักพริกลงไป ใส่บักพริกลงไป อันนี้สิเป็นข้าวคั่ว มือใกล้ๆก็ได้ ใส่ข้าวคั่วลงไป น้ำปลา แป้งนัว อันนี้เพียเนาะ เพียสีคมๆหน่อยจักหน่อย อันนี้เราก็จะเอาลงไปเลย
ว่างขาบักชิว เขาเอิด เขาเอิด And today
โอ้อันปลาแดกเขายังบ่ได้เอาลง
ใส่
ปลา สีจางๆ ตอนนี้สิใส่น้ำปลา คั่วเขาอันเขากับคั่วเขาคั่วใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่ง อืม อำลำแซ่บหลาย ฮอตซะเลยลูก อันนี้ข้าวคั่วบ่พอเนาะมันบ่หอมเฮาก็เลยต้องคั่วข้าวคั่วลงไปใส่อีก เพราะว่าเสียสิเน้นข้าวคั่วสิละลายเนี่ยมันจังหอมจังแซ่บ เห็ดกินตอนนี้เห็ดกินอยู่สามคน น้องแก้มบุ๋มน้องอเนยตอนนี้ เดี๋ยวนี้นะเพื่อนไพ่นะวุ่นวาย คนลูกหลานคน อาจิวกับบ่สบาย แล้วก็บอกจองสียาวๆเลยลูก
อืมนี่
บอกปากคนมา
ไป ดู ดู
แล้วเอาโขกต้นน้ำมาให้ป้าหน่อยไหม เออเอามาโลด มันห่อนนะลูก โอ้ยยังสิบเอางัวเขาห่มเขาเงาให้ถ้าพ่อได้เลยเนาะ ถ้าพ่อเพิ่นลงดำหน้าเพิ่นปางัวไว้ เฮ้ย อุ้มน้องไอคิวกินยา
เคยหน้าให้มันแม่ยังบ่ได้สวยแต่เช้ามันจะบ่เสือสวยมันไหม
ลอยมาซีหมุนดูเลย เป็นไงเหรอ ให้น้องทำซีมท่านผู้ชม อาซิมเลยค่ะ
โอ้ยซีมเป็นนานบ่
เป็นโตเลย
เป็นไงสิซีมกัน
จะได้ ซีมหมุนวะ
อืมสุดยอดแซ่บแซ่บ
เป็นอะไรเลย สีมือสนิทสุดยอดมันบอ
อืม
อืม
แซ่บ
มันบริจ้างยังยังแล้วมะ โอเคนะ แซ่บ อันนี้คือ ครัวให้เด็กๆ เด็กๆที่ว่าบอกกินนั่น
อะไรมั้ย
ที่ว่าบอกกินดิบเนาะเฮาก็ขัวให้
แม่ เราไปซื้อน้ำเพิ่นนั้นได้น้อยเดียวเลยเนาะ
แม่ ขัวแล้วก็จะลงไปส่งให้เพิ่นได้บ้านอยู่เทียงหน้าบ่ได้เทียงหน้าน้อยพอ สิเมื่อส่งน้องแก้มบุ้มกับปานะเหมือน ให้อยากเมื่อแต่เด็กแต่ตื่น
ให้อีกบ้างนะ
อะไร เป็นอะไรอีกแล้ว
จะยิงกันแต่งเสื้อผ้า ของนางบัตรเดียวกันเล่นหยานางบัตรเดียวกัน พอแล้วจ๊ะพอแล้ว
ใครไม่รู้ไม่ลานก็ได้ งัวไปใหญ่ก็ยังไม่ได้ผ้าห่ม
พอแล้วมันบ่แดดดอกยังไม่ทันแดด เอามัน
เอาไหมอ่ะมาต้มมาต้ม
มันนอน
อันนี้สิแบ่งลงหน้า อะไรท่านผู้ชมคลิปนี้คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพบๆกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี น้องข้ามกำลังตีข้าวให้ลูกอยู่ตอนนี้
ต้มข้าวให้ไอ้คิวอีกนะปลาลูกเอ้ย เจ็บปากเจ็บคอ
เจ็บคอกินข้าวอันนั้นบ่ได้
ต้มใส่ข้าวก็มาอื้อ
แมน มันก็สิมีรสชาติหน่อยหนึ่งนะคะเลย
แม่มันสิมันอยู่ใน
แม่น